สวัสดีครับวันนี้สายหลวงปู่หงเต็มที่ฮะเต็มที่เลยนะครับสวัสดีแฟนๆร้านเครื่องรางมงคลนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อให้มันแจ้งเตือน อันนี้เราถ่ายคลิปรวมๆเลยคือบางครั้งเดี๋ยวจะไม่ทันใจกันนะครับแต่ละคนก็สอบถามกันเข้ามาได้ฮะแต่บางอันก็ไม่ได้ปล่อยนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนแล้วก็บางชิ้นนะครับบางชิ้น ไม่ได้บอกราคาแต่ว่าส่วนมากจะเป็นหลักร้อยนะครับจะกี่ร้อยจะหลายร้อยจะร้อยปลายหรือว่าจะพันต้นๆเนี่ย มีอยู่ในนี้นะครับมีหลักร้อยหลักพันนะครับแต่ส่วนมากจะเป็นหลักร้อยนะครับถามว่าทำไมถึงไม่บอกราคาก่อนหลายคนโอ้เม้นเข้ามาผมเข้าใจนะครับพี่ๆบางครั้งนะครับ การบอกราคาไปก่อนเนี่ยเวลาเราได้ของมาตอนหลังสมมุติว่าขุนแผนรุ่นเนี้ยตอนนั้นซื้อมา300สมมุตินะ300แล้ววันนี้มันขึ้นเป็นพันกว่าบาทอย่างเงี้ย เคยบอกว่าขายไป500อย่างเงี้ยแล้วพี่ก็เอาราคาเก่ามาเทียบบางทีไม่ได้นะครับบางทีมันต้นทุนมันไม่ได้แล้วบางทีเราซื้อเข้ามาก็หลักพันแล้วเงี้ยก็เลยไม่บอกราคาอยากให้ทุกท่านเนี่ยติดตามชมนะครับหรือว่า สอบถามราคาเข้ามาใน LINE ดีกว่านะครับ LINE ด้านล่างนี่แหละ @ok007 นะครับถามว่าตอนนี้มีรุ่นนี้ไหมมีรุ่นนี้ไหมนะครับเราจะอัปเดตให้ท่านดูเหมือนลักยมเนี่ยถามเข้ามาเยอะเลย ลักยมหลวงปู่หงเนี่ยถามเข้ามาเยอะเลยแต่ไม่มีของวันนี้มีแล้วนะครับวันนี้มีแล้วและราคาเมื่อวันนั้นกับวันนี้คนละราคาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเอาราคาเดิมเนี่ยไม่ได้ของมีขึ้นมีลงอันนี้ผมแจ้งให้พี่ๆทราบก่อนนะครับไม่ใช่ว่าไม่อยากบอกราคาแต่ว่าบางครั้งไม่ใช่ผมขายแค่คนเดียวมีคนอื่นขายอีกบางทีถ้าเกิดเราลงราคาไปแบบเนี้ย คนอื่นเขาขายถูกขายแพงกว่าบางทีเดี๋ยวเขาจะตำหนิเราได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุนมันไม่เท่ากันนะครับโอเควันนี้สายหลวงปู่หงนะครับเข้าใจเคลียร์นะครับโอเคสายหลวงปู่หงครับวันนี้มีทั้งของที่ออกวัดเพชรบุรีและก็สุสานทุ่งมน หลายคนยังงงอยู่เอ๊ะวัดเพชรบุรีกับสุสานทุ่งมนเนี่ยมันเป็นที่เดียวกันไหมจริงๆหลวงปู่หงท่านก็อยู่วัดเพชรบุรีครับในนามท่านนะครับแต่ท่านเนี่ย ชอบไปจำวัดอยู่ที่สุสานทุ่งมนนะครับซึ่งอยู่ห่างกันไม่มากนะครับกับวัดเพชรบุรีนะครับขับไปอีกนิดนึง คราวนี้ของนะครับที่ออกวัดเพชรบุรีเนี่ยส่วนมากนะครับก็จะเป็นของที่ราคาย่อมเยานะครับจะมีกล่องมีอะไรเงี้ยรุ่นพวกเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขเขาเล่นไหมเขาเล่นครับเขาเล่นครับถ้าหลวงปู่เสกเล่นและแต่ว่าบางคนเข้าใจผิดบอกเอ๊ะทำไมของสร้างเยอะจังผมอธิบายให้ฟังของวัดเพชรบุรีทำไมถึงสร้างเยอะและทำไมถึงอยู่ทางใต้เยอะ ลูกศิษย์สมัยก่อน จะเป็นชาวเขมรกับมาเลสิงคโปร์และจีน คนไทยไม่ค่อยสนใจหรอกครับหลวงปู่หงเขาเลยสร้างจำนวนเยอะนะครับจีนแผ่นดินใหญ่ประเทศใหญ่นะครับออกไปนอกออกไปมาเลเซียออก ไปสิงคโปร์อย่างเงี้ยโอ้โหคนนิยมมากเลยแต่บ้านเรานะครับที่แพงนะครับเมื่อก่อนเป็นกุมาร บ้านเราเนี่ยกุมารราคา 20,000 กว่าราคา 3-4 พันมานานแล้วครับราคาหลักหมื่นมานานแล้วนะครับกุมารของหลวงปู่หงที่ออกสุสานทุ่งมนเนี่ยแพงมานานแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมาแพงเอาตอนกระแสตอนนี้ผมบอกให้คุณฟัง แล้วในส่วนของวัดเพชรบุรีครับราคามันย่อมเยาเพราะว่าสร้างเยอะครับสร้างเยอะมากๆคราวนี้สร้างเยอะราคาก็จะถูกลงแต่ว่าอย่าลืมนะครับสร้างเยอะแบบนี้คนสิงคโปร์มาเลเซียเขาขนไปขายกันที่สิงคโปร์มาเลเซียเยอะมากนะฮะขนไปขายในจีนเยอะมากเพราะฉะนั้นของมันออกนอกผู้จัดสร้างเขาไม่สนใจเหรอฮะเขาสนใจว่าของมีเพียงพอให้กับลูกศิษย์ลูกหาหรือเปล่ากุมารบางรุ่นนะฮะถ้าคุณไปดูในคลิปผมนะครับจะมีกุมารรุ่นที่ ชาวสิงคโปร์มาให้หลวงปู่เนี่ยสร้างให้ก็มีเป็นกุมารเนื้อว่านผมเคยลงไปแล้วหายากครับด้านหลังเขียนว่าสิงคโปร์เลยอ้าวดูสินะครับอันนี้เป็นความเข้าใจถูกด้วยนะครับบางคนบอกเอ้ยมีเก๊มีเสริมไม่เกี่ยวครับไม่ใช่ฮะเขาสร้างเยอะครับแต่บางรุ่นก็สร้างน้อยจริงๆอย่างเช่นปิดตาแบบนี้สร้างน้อย ปิดตาแบบนี้สร้างน้อยบางคนบอกเอ๊ะตะกรุดเล็กปลอมตะกรุดใหญ่แท้คุณเข้าใจใหม่ฮะบางองค์ไม่เห็นตะกรุดด้วยซ้ำไปตะกรุดเนี่ยมันเป็นการตอกลงไปนะฮะมันตอกลงไปปั้งตะกรุดบี้บางอันยุบเข้าไปด้านในบางอันก็ผิดรูปบางอันก็แบนออกมาอันนี้พระชุดเดียวกันนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูฮะ ว่า ทำไมพระชุดเดียวกันมีตะกรุดเล็กตะกรุดใหญ่มันไม่ได้เล็กใหญ่ฮะมันตะกรุดเท่ากันนี่เห็นไหมครับเขาบอกแบบนี้แท้ จริงๆมันแท้ทั้งสองแบบครับอันนี้คือพระชุดเดียวกันนะครับได้มาพร้อมกันนะครับจากวัดเพชรบุรีนะครับ นี่ฮะมันอยู่ที่การอัดตะกรุดครับมันไม่เกี่ยวว่าอันไหนเล็กใหญ่อันนี้สบายใจได้เลยท่านที่ถือไว้นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาว่ากันว่าอันไหนปล่อยบ้างไม่ปล่อยบ้างก็ว่ากันไปเริ่มจากสมเด็จฮะสมเด็จนี้ผมก็ ไม่ค่อยอยากปล่อยเท่าไหร่เดี๋ยวจะ ให้ท่านดูสมเด็จอันนี้จะเป็นสมเด็จเนื้อกล้วยนะครับสมเด็จเนื้อกล้วยของหลวงปู่หงนะครับนี่ด้านหลังจะมีตาปั๊ม8รอบ เป็นตาปั๊ม8รอบใช่ตาปั๊มสมเด็จ8รอบนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็จานมือนะครับจานมือทุกองค์นะครับนี่ดูครับ จานมือนะครับมีเกศาด้านหลังนะครับเป็นเนื้อเป็นนี่ เป็นมวลสารกล้วยเลยกล้วยที่หลวงปู่ฉันนะครับแล้วก็ มีจีวรอันนี้ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ อาจจะแบ่งได้องค์นะครับผมมี2องค์อาจจะแบ่งได้1องค์นะครับก็ลองสอบถามเข้ามาดูแต่ว่าไม่เปิดก็ไม่เป็นไรเพราะผมกะเก็บอยู่แล้วรุ่นนี้คือมันเป็น limited นะฮะสมบัติ สมเด็จรุ่นนี้สมบัติที่กูมาแล้วคลิปนี้ขอ run ยาวๆแล้วกันนะฮะอันนี้ปิดตาครับปิดตาเงินล้านอันนี้จะออกที่วัดเพชรบุรีนะครับอันนี้ออกที่วัดเพชรบุรีเดี๋ยวผมแงะให้ดู นะครับต้องระวังหน่อยเพราะว่ามันเป็นเนื้อผงอันนี้สร้างแค่ประมาณไม่เกิน600องค์นะครับนี่ครับปิดตาเงินล้านนะครับแบบนี้ฮะอันนี้เขาจะเรียกว่าเนื้อผงฟักทองนะครับเนื้อผงฟักทองเนี่ยสังเกตนะฮะเราจะเห็นเกศาขึ้นอยู่บ้างนะครับแบบนี้นะครับวิธีดูแท้เก๊ก็มีอยู่ฮะแล้วก็มีจุดตายที่ผมไม่ได้บอกใครก็มีนะครับนี่ครับอันนี้ของแท้เลยนะครับ มีเนื้อเกินนะครับจริงๆของหลวงปู่โต๊ะก็มีเนื้อเกินนะครับนี่ฮะจะมีโค้ดด้านใต้นะครับมีโค้ดแบบนี้นะครับนี่ นี่ครับพระนะครับบางทีนะครับเขาเก็บไว้เนี่ยบางทีเขาก็เก็บไม่เหมือนกันบางคนเก็บ สภาพดีบางคนเก็บโดนอากาศนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูบางคนบอกทำไมกล่องใหม่จัง พระปี53นะครับไม่ใช่พระเก่านะครับผมบอกไว้ก่อนนะพระปี53เนี่ยเนื้อประมาณนี้แหละครับ ไม่ใช่พระเก่าครับมันอยู่ที่การเก็บรักษาฮะ นะ มันอยู่ที่การเก็บรักษาถามว่าทุกองค์เนี่ยจะมีคาถาไหมไม่เกี่ยวฮะบางองค์ก็ไม่ได้ติดคาถาไว้แล้วก็เก็บดีนะครับนะเก็บดีนะครับอันนี้มีคาถาบางรุ่นก็ไม่มีคาถาเดี๋ยวผมให้ดูนี่บางรุ่นก็ไม่ได้ติดนะครับคือบางครั้งเวลาจะเอาออกมาปล่อยเขาก็ติดนะครับคราวนี้เรามาดูกล่องนี้ นี่เห็นไหมครับ อันนี้กล่องสภาพจะแบบนี้สกอตเทปจะเหลืองๆนี่ท่านเคยเห็นแน่นอน แบบนี้นะครับส่วนมากนะครับแบบนี้จะซื้อเข้ามาโดยที่ว่าจะอยู่ตามหน้าร้านครับเดี๋ยวผมให้ดูนะถามว่ารู้ได้ยังไงถึงว่าอยู่ตามหน้าร้านเดี๋ยวผมให้ดูนี่ บางทีมันมีบาร์โค้ดร้านเก่าด้วยเห็นไหมครับเขาขายของก็มีบาร์โค้ดเนี่ยพวกที่กล่องเก่าๆส่วนมากก็คือเก็บไม่ดีฮะอยู่หน้าร้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยอยู่แบบตั้งไว้ กองไว้อะไรเงี้ยตั้งจนลืมอะฮะเนี่ยฮะนี่ฮะพวกนี้จะเก่าครับ จะเก่าเห็นไหมครับ นี่อันนี้พระก้าวหน้านะครับอันนี้ผมให้ดูกล่องก่อนนะครับรันกันไปยาวๆครับมาดูปิดตาต่อดูปิดตากันต่อเดี๋ยวเอาไฟขยับมาหน่อย ดูปิดตากันต่อครับนี่ครับปิดตารุ่นนี้มีแล้วนะครับ ปิดตาก็หลักร้อยนะครับร้อยปลายๆนะครับนี่ฮะ รวมส่งนะครับหลักร้อยปลายๆฮะ สร้างแค่ไม่เกิน600องค์นะครับเพราะฉะนั้นรีบเก็บนะครับรุ่นนี้คืออย่างนี้ดีกว่า พระหลวงปู่หงษ์อ่ะ ท่านอยากใช้พระดีราคาถูกเอาวัดเพชรบุรีเลยหลวงปู่เสกเหมือนกันนะครับ หลวงปู่เสกเหมือนกันแต่เขาจะนิยมสุสานมากกว่าสุสานทุ่งมนอันนี้จะเป็นเนื้อชานหมากจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ชานหมากซะ 100% ถ้าเป็นชานหมาก 100% มันจะต้องออกแบบนี้ นี่ชานหมากหลวงเดี๋ยว นี่มันจะต้องออกแบบนี้ นี่อันนี้เนื้ออันนี้คือชานหมากหลวงปู่เลยนะครับนี่แบบนี้เลย อันนี้เหมือนเคี้ยวกันแบบสดๆเลย วงรีเลยนะครับไม่กลมนะครับอันนี้ไม่กลมนี่แบบนี้ นี่คือมี เสี้ยนหมากมีอะไรสังเกตดูฮะนี่เนื้อชานหมากไอ้นี่ชานหมากแท้ คนละเนื้อ ผมก็บอกเลยว่าอันนี้คือผงชานหมากนะครับคำว่าผงก็คือผสมผงพุทธคุณนั่นเองนะครับนี่ผสมผงครับ ผสมผงชานหมากมีตะกรุดเงิน2อัน เดี๋ยวแงะให้ดูนะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ สร้างน้อยครับคือถามว่าทำไมสร้างน้อยพระในรุ่นเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับบางรุ่นเนี่ยสร้างหลายหมื่นเลยนะครับเพราะว่ามาเลเซียสิงคโปร์เขานิยมครับแต่ในสมัยก่อนเนี่ยพระปิดตาอาจจะยังไม่นิยมเท่าไหร่นะมาเลเซียสิงคโปร์เขาก็นิยมกุมารทองนิยมพวกรักยมอะไรก็จะสร้างเยอะหน่อยนะครับนี่แต่ตอนนี้ก็หาไม่ได้แล้วนะบางรุ่นพวกปี48พวกอะไรเงี้ยหาไม่ได้แล้วเช่นกุมารทองแบบเนี้ยหายากแล้วตอนเนี้ย มั่งมีสีสุขนะครับอันนี้ก็เป็นปิดตาเงินล้านนะครับ ชานหมากหลวงปู่นะครับเนื้อผงชานหมากนะครับสร้างไม่เกิน600นะครับบางที่ก็บอกว่า สร้างไม่เกิน999แต่ต่อให้ไม่เกิน999องค์ก็ถือว่าน้อยอยู่ดีนะครับสำหรับความต้องการนะครับทุกวันนี้ก็มีความต้องการทางด้านพระปิดตานะครับ โชคลาภค้าขายก็จะมาจากความโด่งดังของปิดตาหลวงปู่โต๊ะนั่นแหละครับนะก็ทำให้ปิดตาหลายๆที่นะครับได้รับความนิยมนะครับโอเค ก็มีจำนวนจำกัดนะครับปิดตารุ่นนี้นะครับต่อไปดูอะไรดี พระนาคปกครับจริงๆพระประจำวันเนี่ยผมก็ พอมีอยู่นะครับแต่ว่าส่วนมากก็ปล่อยไปหมดแล้วนะครับก็จะมีแค่นาคปกนะครับเพราะว่าชอบส่วนตัวครับไม่ได้เกิดวันเสาร์อะไรหรอกครับคือผมรู้สึกว่าพระนาคปกเนี่ยมีพลังดูแล้วมีพลังดูแล้วแบบมี พญานาคคุ้มครองนะครับจริงๆพระนาคปกเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนวันเสาร์นะครับแขวนนะครับสามารถแขวนได้ทุกคนนะครับนะแขวนได้ทุกคนครับนี่มันมีความสวยอะนาคปกผมก็เลยจะเก็บนาคปกไว้นะครับอันนี้แบ่งให้เช่าบูชานะครับก็หลักร้อยเช่นกันนะครับจะร้อยเท่าไหร่หรือว่า ร้อยปลายๆก็ลองสอบถามมันเข้ามาดูนะครับเผื่อว่าพระขึ้นอาจจะเป็นหลักพันก็ได้นะวัดเพชรบุรีเขาก็เริ่มเล่นแล้วอันนี้ฮะอันนี้เป็นพระก้าวหน้านะครับกระไหลเงินนะครับพระก้าวหน้ากระไหลเงิน อันนี้ปกติผมจะเอามาเก็บเองนะครับราคานี้ไม่ได้แล้วนะครับราคานี้เป็นราคาออกวัดนะครับตอนนั้นนะครับนี่ฮะอันนี้เก็บไม่ดีครับปลวกขึ้นครับ นี่เก็บไม่ดีครับบางคนเขาเก็บเป็นลังนะเพราะว่าพระสร้างเยอะ บางคนเขาเก็บเป็นลังนะครับแล้วก็ลังบนๆหรือว่าลังล่างๆอ่ะบางทีเก็บไว้เขาเรียกว่าอะไรนะ บ้านเป็นไม้บ้างอะไรบ้างอ่ะปลวกขึ้นเนี่ยปลวกขึ้นลังล่างๆอ่ะส่วนมากลังกลางๆจะปลอดภัยลังกลางๆกล่องก็จะใหม่ๆนะไม่ใช่ว่าเขาทำเสริมขึ้นมาอะไรหรอกเขาสร้างเยอะครับรุ่นนี้สร้างเยอะครับจะขายไม่หมดอยู่แล้วสมัยก่อนนะเนาะ ตอนยุคนั้นน่ะไม่บอกเขาเสริมอ่ะใช่ไหมหลายคนดราม่า โอเคเรามาดูนี่ อันนี้พระก้าวหน้าสามกษัตริย์ พระก้าวหน้าสามกษัตริย์ นี่ครับ นี่สวยนะครับแบบนี้คนไทยไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่แต่จริงๆแล้ว พระรุ่นนี้นะครับพระก้าวหน้าเนี่ยถือเป็นพระที่มีความหมายดีนะครับ นี่ครับ สิงคโปร์มาเลเซียนิยมนะแบบนี้เขาก็เลยทำเยอะปิดตาสมัยก่อนทำน้อยฮะพวกขุนช้างเนี่ยทำน้อยเลยเพราะว่ามาเลเขาใช้แต่ขุนแผนสมัยก่อนนะตอนนี้ขุนช้างดังขุนช้างก็มีนะครับขุนช้างก็มีนะของหลวงปู่หงอ่ะ อันนี้ขุนแผน หลวงปู่หงอ่ะขุนแผนบายนหลวงปู่หงรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกนี่มียันแบบนี้เลยนะครับมีทั้งหมด2องค์นะครับอันนี้หลักพันนะอันนี้หลักพันแน่ๆนะครับนี่ครับ ก็มีจำนวนจำกัดฮะ เราถ่ายกัน ในช่วงของ กำลังจะเข้าเดือนมิถุนายนปี66นะครับ นี่ฮะ โอเคคราวนี้ต่อไปนะครับต่อไปเป็นอะไรดีนะ ขุนแผนพิมพ์ใหญ่ดีกว่าฮะขุนแผนพิมพ์ใหญ่ นี่ ขุนแผนพิมพ์ใหญ่ นี่ครับ พระคุณแผนหลวงปู่หงฮะออกวัดเพชรบุรีรุ่น นี่ครับเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขปลุกเสกเสาห้าครับ ปลุกเสกเสาห้าสร้างเยอะนะรุ่นนี้สร้างเยอะนะครับผมบอกให้ รุ่นนี้สร้างเยอะด้านหลังจะเป็นรูปหลวงปู่หงเลยนะครับนี่ครับด้านหลังเป็นนกหงสองด้านนะครับนี่ดูครับเห็นไหมครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ด้านตรงท้ายจะเขียนว่าหงนะครับแบบนี้นะครับ พระปี53เนี่ยถ้าแบบเนี้ยสภาพแบบเนี้ยผมถือว่าสมอายุแล้วนะปี53ไม่ใช่พระเก่านะครับหลายคนเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมใหม่จังพระ20ปีเนี่ยไม่เก่านะครับเก็บดีๆเนี่ยใหม่เลยนะ เก็บดีๆเนี่ยใหม่เลยนะครับ โอเค เหมือนตอนนั้นนะผมเล่นไอ้ไข่วัดเจดีย์เนี่ย นะเล่นไอ้ไข่เนี่ยเหรียญปี35บางทียังแววๆอยู่เลยนะครับมันอยู่ที่การเก็บมันอยู่ที่ว่าอากาศจะโดนมากหรือเปล่านะครับโอเคคราวนี้ต่อด้วยอะไรดี kumanthong ดีกว่าสังเกตไหมครับนี่ฮะ นี่ครับ kumanthong กล่องไม่เหมือนกันกล่องคนละสีเป็นเรื่องธรรมดาครับ เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าอันนี้อยู่หน้าร้านเลยเห็นไหมครับยังมีบาร์โค้ดนะ ยังมีบาร์โค้ดที่ยิงแบบไว้เช็คบิลไว้เก็บเงินนะเห็นไหมครับอาจจะขึ้นห้างด้วยซ้ำไปเนี่ยตัวเนี้ย นี่ครับกุมารทองหลวงปู่หงฮะ เขาเชื่อกันว่าเฮี้ยนแรงอันนี้เขาเชื่อนะครับไม่ใช่ว่าคุณเอาไปแล้วจะเฮี้ยนแรงแบบที่ผมบอกฮะนี่คือคุณเก็บไว้เล่นหาตามมูลค่าเหมือนพระเครื่องชอบก็เอาไปฮะไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาไปเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้บังคับกันนะครับโดนมือโดนอะไรเห็นไหมบางทีก็เปิดดูบ้างอะไรบ้างมันก็สภาพกล่องก็จะเก่าตามนี้นะครับรักยมครับ รักยมเดี๋ยวรักยม รักยมหลวงปู่หงครับตอนนี้มาแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับจะมีตะกรุดนะครับรักยมมีตะกรุดคู่นะครับแบบนี้นะครับเป็นขวดเล็กนะฮะ นี่ครับ รักยมนี่ตะกรุดคู่แล้วก็มีต่อโค้ดนะครับตรงตะกรุดที่พันรอบตัวรักยมนะครับอันนี้ก็หายากแล้วนะครับหายากมากแล้วนะครับ คนที่เช่า กับแอปพลิเคชันขายของออนไลน์ทั่วไปนี่ต้องระวัง นะต้องระวังไม่ใช่ว่าทุกร้านจะเก๊นะแต่ต้องระวังผมเจอมาเยอะลูกค้าบอกว่ามันลงรูปแท้ครับพี่ลงรูปแท้แต่ว่าส่งของเก๊มาให้อันนี้ซวยกันไปนะครับก็ ไม่รับผิดชอบแล้วกันก็ไม่ต้องส่งมาถามนะครับเพราะว่าไม่ได้รับดูไม่ได้รับอะไรนะฮะคุณก็ไปแก้ปัญหากันเอาเองนะรับประกันเอาเองอยากได้ของถูกก็ต้องเสี่ยงประกันเอาอะครับตามนั้นนะครับตามระบบ อันนี้เป็นเบี้ยแก้ครับเบี้ยแก้ครับใกล้จะหมดแล้วฮะเหลือประมาณ4เม็ดได้นะครับเบี้ยแก้ เขาเรียกว่าเบี้ยพระควันจันทร์ฮะอันนี้ออกสุสานทุ่งมนน่าจะประมาณปี53ผมจะแถมสายสิญจน์ให้ด้วยนะครับเนี่ยสายสิญจน์หลวงปู่หงนะครับซึ่งหายากทุกวันเนี่ย นี่ผมจะมีสายสิญจน์ในพิธี นี่ครับสายสิญจน์ในพิธีนะครับส่วนอันนี้สายสิญจน์ขุดสระเส้นใหญ่นะครับอันนี้ผมเก็บไว้ไม่ได้ปล่อยอันนี้เป็นสายสิญจน์ในพิธีปลุกเสกนะครับอันนี้นี่สายสิญจน์หลวงปู่หง นะครับ รู้ได้ยังไงง่ายๆเลยพี่สาวผมเขาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หง <laughs> นะครับเขาก็มีวัตถุมงคลค่อนข้างเยอะแต่ตอนนี้ก็ขายไปหมดแล้วนะครับเนี่ย นี่ พี่สาวที่รู้จักกันนะครับเขาก็แบ่งให้มานะครับ ได้เขามีเป็นขดเลยมีเป็นจีวรมีอีกหลายอย่างเลยเนี่ยอันนี้ผมก็ขอแบ่งเขามาฮะ คราวนี้มาดูตะกรุดดีกว่า ตะกรุดอันนี้จะแพงหน่อยหลักพันนะอันนี้จะแพงหน่อยแต่ไม่รู้ว่าราคานี้ตลอดไปหรือเปล่านะมันจะมีโค้ดนี่ฮะ ตะกรุดนี้ของเยอะนะครับด้านในนะครับ นี่ฮะ นี่จะมีโค้ดน่าจะเป็นเบอร์2นะครับอันนี้น่าจะเป็นเบอร์2หลักพันนะครับตะกรุดนี้นะตะกรุดหลักร้อยก็มีนะครับตะกรุดหลักร้อยก็มีแบบเนี้ยหลักร้อยแบบเนี้ย นะครับแต่อันนี้ผมก็ไม่ได้อยากจะปล่อยเท่าไหร่ฮะ ไม่ได้อยากจะปล่อยเท่าไหร่มีคนมาขอเช่าเยอะเลยนะครับหาไม่ได้แล้วไม่ค่อยอยากจะปล่อยเท่าไหร่เพราะว่า หลวงปู่หงเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่จารตะกรุดได้สุดยอดคนหนึ่งเลยนะฮะ ได้รับการยอมรับจากหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับมีลูกศิษย์ถามว่า ใครที่จารตะกรุดได้เก่งๆบ้างเขาบอกพระหงไปหาเลยที่วัดเพชรบุรีลูกศิษย์ก็ไปที่เพชรบุรีเลยไม่เจอสุดท้ายคือวัดเพชรบุรีสุรินทร์นะครับไม่ใช่เพชรบุรีนะไม่ใช่วัดเพชรบุรีที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ นี่ตะกรุดของท่านครับ เดี๋ยวอันนี้ให้ดูนิดนึงดีกว่านี่จะมีจีวรท่านโอ้โหนี่คุ้มมากนะผมบอกให้ ชุดเนี้ยเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยคุ้มมากนะครับอันนี้คุ้มมาก เห็นไหมครับมีตะกรุดมีสายสิญจน์นะครับสายสิญจน์ก็เป็นเส้นเดียวกันกับที่อยู่บนฝาลักยมแบบเนี้ย เป็นเชือกเดียวกันนะครับคุ้มมากนะครับอันนี้คุ้มมากเลยผมบอกให้นี่ ตะกรุดนะครับได้ครบเลยได้จีวรด้วยนะครับแล้วก็ได้รูปภาพหลวงปู่หงด้วยฮะนี่เข้าพิธีเสกหมดนะครับ อะไรอีกดีท้าวเวสสุวรรณดีกว่า ท้าวเวสสุวรรณมีจำนวนจำกัดครับ ท้าวเวสสุวรรณแท้แน่แบบนี้แท้แน่นอนตอนนี้ของหลวงปู่หงหลายอย่างนะฮะ มีเก๊เต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะครับ นี่ท้าวเวสสุวรรณฮะ ศิลปะบายนนี่ศิลปะเขมรครับ มีแค่นี้แหละครับอันนี้หลักพันนะครับอันนี้หลักพัน มีแค่นี้แหละท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยวซูมให้ดูหน่อยเดี๋ยวจะเสียใจเดี๋ยวสายท้าวเวสจะเสียใจ นี่ครับสวยงามนะครับ นี่ คุณเชื่อไหมเหมือนท้าวเวสสุวรรณที่อยู่ที่นี่เลยวัดพระธาตุวัดพระมหาธาตุที่นครอ่ะ เหมือนเลยนะคล้ายๆเลยนะ นี่สวยงามนะครับอยู่ รูปร่างโปร่งสูงนะครับ ดูมีพลังนะครับอันนี้เป็นน่าจะทองเหลือง อันนั้นน่าจะเป็นลมดำนี่สวยงามมากครับมีแค่นี้ครับท้าวเวสมีแค่นี้อันนี้ผมโชว์ สีผึ้งในพิธีใหญ่ของหลวงปู่หงท่านกวนเองนะอันเนี้ย นี่ อันนี้ไม่ได้เปิดนะครับพอดีว่ามีลูกค้าแบ่งไปอันหนึ่งอันนี้ผมจะเก็บไว้ทำมวลสารนะครับเผื่อว่าโอกาสวันหนึ่งอาจจะได้สร้างพระสร้างอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ทำมวลสารอันนี้สายสิญจน์ขุดสระโอเคไม่เป็นไรเก็บ เดี๋ยวมีอะไรอีกมีอะไรอีกอยากจะดูอะไรกันบ้าง ตอนนี้ มีพระเก้าหน้านี่พระเก้าหน้า กระไหลทองฮะกระไหลทอง รุ่นนี้น่าจะมี4เนื้อนะครับน่าจะมีลมดำด้วยนะครับ อันนี้เอาจริงๆนะครับผมเช่ามาเก็บนะครับเช่ามาเก็บอันไหนที่มีเยอะก็แบ่งให้ไปได้นะครับ พระแบบนี้ถือว่าต่อไปราคาดีนะพระแบบเนี้ย นี่ มีคาถาข้างหลังนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขปี53จะเป็นเสา5ครับรุ่นนี้จะเป็นเสา5ซึ่งถือว่าเป็นวันแรงเป็นวันที่ปลุกเสกวัตถุมงคลได้ เฮี้ยนแรงดีเหลือเกินแต่ว่าพระเนี่ยจะเรียกว่าเฮี้ยนก็ไม่ได้เอาเป็นว่าอย่างอื่นแล้วกันที่เรียกว่าเฮี้ยนนะครับอันนี้ต้องขอโทษกันด้วย แล้วก็มีจริงๆผมก็มีนาคปกสีทองก็มีนี่ แต่อันนี้ก็แบ่งให้ได้นิดหน่อยฮะส่วนมากซื้อมาเก็บนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับ หลวงปู่หงมีอีกอันหนึ่งนี่ กุมาร ทอง องค์เนี้ยปล่อยก็ได้ไม่ปล่อยก็ได้อันนี้ออกวัดเพชรบุรีนะฮะ มีหมายเลขครับ109นะครับเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขฮะแต่จะเขียนปี52นะครับบางอันเขียนผิดนะครับ ผมได้เช็คมาใหม่แล้วบางอันเนี่ยเขาเขียนผิดนะครับ เขียนผิดนี่ปี52นะครับ แล้วก็มารันเลขนะครับมาเขียนเลขตรงนี้109นะครับจะมีบางองค์ที่เขียนปี52ครับแต่จริงๆแล้วปลุกเสกปี53นั่นแหละครับผมได้ถามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีจีวรหลวงปู่ตามสไตล์เลยฮะตะกรุด3ดอกนะครับแล้วอุดของในหอยสังนี้นะครับ อันนี้ก็ราคาสูงหน่อยเพราะว่าเลขสวยนะครับคราวนี้ อีกชิ้นหนึ่งนะครับอีกชิ้นหนึ่งอันนี้ก็แบ่งนะครับเป็นพระผงนะครับพระผง หลวงปู่หงนะครับแบบนี้สวยๆแบบนี้มี2ชิ้นนะครับอันนี้แบ่งให้เช่าบูชาได้นะครับ นี่สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาดูวันนี้ให้ดูแบบรวมๆนะครับเรายังมีวัตถุมงคลอีกมากมายเดี๋ยวมีอีกอย่างหนึ่งลืมไปเลยนี่ลืมไปเลย นี่ อันนี้หลายคนพยายามทำให้ราคาดีอยู่นะครับพยายามทำให้ราคาดีอยู่ท่านจะเช่าหลักร้อยแล้วแต่ท่าน ไม่ว่ากันแต่ผมจะเปิดพันกว่านะครับอันนี้ผมจะเปิดพันกว่า กะว่าเอามาเก็บครับไม่ได้กะขาย นะครับไม่ได้กะขายแต่ใครจะขอแบ่งไปได้ผมรับประกัน VIP บางคนยังเปิดหลักร้อยก็ไม่ว่ากันครับแล้วแต่เขานะครับแต่รับประกันกันเอาเองนะครับว่าจะแท้หรือเก๊อันนี้ไม่ทราบนะครับ ไม่ทราบนะครับตอนแรกผมจะเช่ามาเก็บนะครับแต่ว่าตอนนี้เก็บแล้วจำนวนหนึ่งนะครับก็เหลืออยู่ประมาณสัก4เหรียญนะครับก็ ว่าจะแบ่งให้เช่าบูชาอยู่เหลือประมาณ4เหรียญเนี่ยว่าจะแบ่ง นะ ผมเก็บไว้ประมาณ5เหรียญได้ นะครับนี่ฮะแท้ดูง่ายเลยนะครับอันนี้แท้ดูง่ายเลยฮะเดิมๆนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะฮะ หลวงปู่หงพรหมปัญโยนะครับผู้มีปัญญาดุจพรหมนะครับเป็นรุ่นแรกแต่เป็นรุ่นแรกที่ออกณวัดเพชรบุรีนะครับอันนี้เขาบอกว่าปลุกเสกพร้อมขุดสระนะ ขุดสระรุ่นแรกนะครับปลุกเสกพร้อมขุดสระนี่ สังเกตไหมครับนี่ดูตรงนี้ฮะเป็นแบบนี้ทุกเหรียญนี่ นะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านดูขุดสระดีกว่าไหนๆก็ทำคลิปแล้วขุดสระจะเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่าน นิยม ต้องบอกว่านิยมอันนี้ดูกันคร่าวๆนะครับ คนที่คอมเมนต์นะครับก็คอมเมนต์ด้วยวาจาสุภาพนะครับผมไม่ได้ไป ว่าร้ายใครนะครับหลายคนมาเข้ามาคอมเมนต์ก็แปลกๆก็มีบางคนให้กำลังใจนะครับโอเคนี่ครับขุดสระไม่อยากจับเลย ขออยู่ในนี้เนาะ นี่ครับขุดสระกอไก่ฮะพ่อรักลูกนะครับรุ่นนี้จะหายากมากสร้างแค่500เหรียญเท่านั้นนะครับส่วนมากเราจะเห็นจมูกบี้ๆหน่อยนะครับเพราะว่าเขามีการตอกโค้ดด้านหลังแบบนี้ฮะเห็นไหมครับนี่โค้ดเนี่ยที่นิ้วผมนะครับและจะมีสายสิญจน์ ให้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะหายากมากๆนะครับขุดสระอันนี้ไม่ได้ขายนะครับไม่ได้เปิดนะครับอันนี้เอาไว้ใช้เองนะครับผมก็ วันนี้คงจะได้ดูวัตถุมงคลหลายหลากนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอันที่ผมเก็บไว้บ้างอันนี้ผมเก็บไว้ นี่จะเป็นลูกอมนะครับแล้วก็เหรียญรุ่นแรก อันนี้เป็นแบบโซนที่เก็บไว้ครับ จะอยู่ในถุงหลวงปู่แบบนี้ฮะ อันนี้พี่สาวก็ให้เหมือนกันอันนี้เสกแล้วนะครับเป็นจีวรหลวงปู่นะครับผมก็จะเก็บพระที่ผมเก็บไว้ในซองนี้เลยนะครับแบบนี้ นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับเช่าบูชาวัตถุมงคลจากเรานะครับก็ติดตาม ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ @ok007 เนี่ยแอดไลน์เข้ามาครับเวลาเรามีวัตถุมงคลดีๆใหม่ๆเนี่ยมันจะแจ้งเตือนท่านนะครับหรือท่านสอบถามเข้ามานะครับหรือท่านอยากจะดูกุมารทองอะไรต่างๆเนี่ยผมแนะนำเลยให้ท่านเนี่ยไปดูในเว็บก่อนนะครับเว็บเนี่ยก็กดซื้อไม่ได้นะเพราะว่าบางองค์มันมีแค่องค์เดียวอะไรเงี้ยให้ท่านดูปุ๊บแล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาทางไลน์ @ok007 จะดีกว่าหรือเข้าไปที่ร้านเครื่องรางมงคลนะครับ Facebook ก็มีนะฮะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ออนเท่าไหร่ เข้ามาในไลน์ดีสุดนะครับแล้วก็ดูเว็บไซต์ควบคู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดแชร์ก็ดีฮะกดกระดิ่งเนี่ยยิ่งดีจัดเลยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับมันจะแจ้งเตือนท่านนะครับท่านจะได้ดูก่อนใครแล้วก็จะได้เช่าทันกันนะครับอันนี้ผมรับประกัน VIP นะครับมีบัตรรับประกันให้นะครับสำหรับทางร้านนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
www เครื่องรางมงคล .com ท่านสามารถเข้าชมเครื่องรางต่างๆสายเสน่ห์เมตตามหานิยมสายคงกระพันชาตรีกุมารทองนางกวักและกุมารีได้เลยครับสำหรับท่านที่สนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 098-669-6484 Facebook ร้านเครื่องรางมงคล LINE ID @ok007 ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคลแล้วพบกันครับ